สวัสดีครับ พบกับ เทพ
เขาหุงไว้นี่
Channel วันนี้ครับวันนี้พอดีมาเจอ
หุงไว้ไม่พริก พอกินหน่อยเดียว ห่อไปนั่น
กับ ไอ้พ่อพอดีเขาไปอยู่
พ่อกับพ่อยังมีไอ้ไหมไอ้พ่อยังไง
ไปเจอเขาไปเรียนอยู่ที่
ออสเวกัส ออสเวกัส
ไม่เขาไปเรียนเขาเรียนประเทศนอกเยอะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าไอ้วุฒิอะไรเยอะหรอกแต่ว่า
ออสเวกัสมา
การศึกษาก็น่าจะ เยอะอยู่
Secondary no high school
การศึกษา
secondary
เทียบไม่ได้หรอกครับกับพวกที่จบปริญญามาแต่ว่า
มาใหม่
ผมบอกได้เลยว่า
ปริญญา
ปริญญาชีวิต
ปริญญาก็คือดีกรีที่ว่าดีกรีดีกรีน่ะคือปริญญาแต่ถ้าในอย่างเราในดีกรีก็คืออย่างนี้
เนี่ยครับปริญญาชีวิตครับ ดีกรีดีกรี เอาพ่อ เดี๋ยว จะให้เดี๋ยวให้พ่อแนะนำตัวแนะนำตัว พ่อแนะนำตัว เป็นภาษาอังกฤษนะ
วาย
เอาจัดไป
โอเค
คือบ่เห็นเขา
ออส
นี่ไงเอาเราเนี่ย
เนี่ยไอ้ยูทูบไง
เอาดิ YouTube ผม
ป๋าออสเวกัสไม่ใช่เหรอ ผมจบมาจากออสเวกัส
เอาดินะ
Good night my daughter. Good night daughter.
ภาษาไทยภาษาไทยแปลด้วย
เอาดิพูดไปเลยพูดเลยพูดไปพูดไป
พูดไป พูดไปแปลภาษาด้วย
ไม่เอาเอาหน้าให้โดนกล้องหน่อย
อืม
พูดไป
I the same father Tape lovely
อ่า
lovely. Now drink whiskey
มื้อนี้
in the family
อ่า มื้อนี้ถอนอยู่
in my son house สีทอง village
มื้อนี้กินอยู่ไอ้บ้านสีทอง
fresh fry.
แปลเขาหน่อยแปลเขาหน่อย
เดี๋ยวผมแปลเอง
อืม
มา เอาพ่อพูดไป
พูดไป
You can go to สีทอง You can go to สีทอง Drink whiskey river.
ครับกินวันนี้กินเหล้า
Enjoy
enjoy เอานี้สบายสบาย
enjoy is family family.
same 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 กินกับหลานนะ
Yeah.
กินกับหลาน
Yes. เอาทำไมเขาไม่ตอบ
ไม่ใช่เราไลฟ์สดไงเราไลฟ์สด
ก็วัน
ถ้าไม่ตอบเราก็ต้มไม่ได้
นี้ครับ วันนี้เรามาเรียนภาษาอังกฤษกันวันนี้ครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ก็ผม
Learning by doing.
ก็ผมอยากจะให้รู้ว่าการศึกษานะครับ การศึกษาเราไม่ได้จบแค่ปริญญาครับเออไม่จบปริญญาเนี่ยพ่อเขาจบมาแค่อะไรนะ
Secondary
ที่กันนี้แค่ป.4ครับป .4 ประถมศึกษาเขาจบแค่ป.4แต่ว่าพูดภาษาอังกฤษได้แจ๋วแจ๋วนี่ผมมาเรียนเกือบทุกอาทิตย์เนี่ยผมมาเรียนภาษาอังกฤษกับพ่อทุกอาทิตย์เนี่ยแต่ผมยังไม่ได้ถึงพ่อเลย
ประถมศึกษา
ก็ ผมขอ จบคลิปแค่ตรงนี้ครับ ก็ใคร ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในโอกาสนี้ครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย แจ๋ว